เอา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 จะดับจะดับ เอา เทล่านเลยเหรอ อ๋อปรับให้มันเสมอตรงนี้ก่อนใช่ไหม อ่าทางนู้นแล้ว เปลี่ยนทิศทางแล้ว ดูรถไถนะผมเป็นไง จ้ะ ตก อืม เสียงมันได้จริงๆ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งแมคโครบ้างครับผมตอนนี้ แมคโครกำลังขุดเลย ขุดหน้าดินออกครับผม ก็ไกลละแล้วก็ส่วนที่เขาถมนี่ก็ ไกลอยู่เหมือนกัน เดินจะเข้ามาตรงนี้ครับ ขุดหน้าดิน อืม หน้าดินมีแต่ฝุ่นนะตอนนี้ อ้าวแม่เขาไปลองเนี่ยออกไปดูนะ อืม หน้าดินนี่ขุดง่ายอยู่นะ ไม่ยาก อืม ตอนนี้ก็น่าจะเหมือนทีมงานโพหนึ่งครับผมอยู่ที่อ่าบุรีรัมย์ รู้สัญญาณกันไม่ต้องบีบแต่ เนี่ยโบแมคโคร เอา โอ้โหมีแต่ดิน ดินอืม อืมมีแต่ดินดินทรายล้วนเลย เอา เอายำเอาเหยียบ เอาเหยียบเข้าไป เหยียบอีก เนี่ยถอยกบไปเลย ไม่เทไม่ลาดแล้วครับผมตอนนี้ อ๋อ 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 มา เออฝีมือไป เทลาด ไปแล้ว เอา โห อืม เอา ล็อกเฮ้ย เราไปดูข้างล่างอีกรอบครับผม ว่า จะไปถึงไหนแล้วค่ะ เราอยู่แต่ข้างบนครับ ฝุ่น คือหมดครับบอกตรงๆ โอ้ โอ้สุดยอดมาก ว้า ลึกน่าดูเลย น่าจะอีกไม่กี่วันก็เสร็จแล้วนะครับ งานนี้ เหลืออีกไม่เยอะก็เสร็จแล้วนะครับอ๋อ ถึงกันลึกอะ ลึกมาก อ๋อลมแรงครับลมแรงมากเลยบอกไว้ก่อน ไม่รู้จะได้เสียงพูดป่ะครับลมแรงมาก หวอสี่ตัว อืม นี่ครับ บอกตรงครับผมลึกมาก ประมาณเจ็ดเมตร เจ็ดแปดเมตรครับผมบ่อนี้ น่าจะลึกกว่านี้นะ <laughs> ผมก็สูงประมาณสองเมตรแล้วสองเมตรก็น่าประมาณชั้นหนึ่ง สองเมตรก็ชั้นหนึ่งแล้วอะ ประมาณผมสูงประมาณเมตรแปดสิบอะอ่ะ เมตรแปดสิบก็น่ามาชั้นหนึ่งครับ ชั้นนี้ชั้นหนึ่ง อ่ะตีไปสองเมตรสี่เมตรน่าประมาณ แปดเก้าเมตรได้ครับตอนนี้ ตีกลมๆเลยนะ สิบเมตรครับ ลึกสิบเมตร เป็นบ่อเอ่อที่สวยมาก ตอนนี้เป็นเปิดกว้าง พอเปิดกว้างมาปั๊บ นี่ครับเป็นแคบ โอ้โหหน้ามืดเลย ลุกลุกยืนยืนไปแคบเราก็ไปกว้างนู้นครับ ว้าว ล้อแทบไม่แตะพื้นเลยครับบอกตรงๆ ครับขึ้น ขึ้นครับโอ้โห ล้อแทบไม่แตะพื้นเลย อันนี้ก็รอครับผมรอคันต่อไปกำลังมามันรู้วนไปไหนแล้ว ถอยครับถอย อุ้ย อือหือ อยู่หน้ารถเสียวมากบอกตรงๆบ่อนี้ อืม ขอเลี้ยวๆหน่อย โอ้โห เสียงเพราะมาก อ๋อ ไอ้อ่ะ อ๋อ ดันดินครับผมดันดินครับ อืม เสียงแบบเร้าใจอ่ะ บอกได้เลย อ๋อดันดันเก็บ มา ดูดูในเครื่องครับ ตอนนี้ลดลงครับผม ถอยครับถอย ถอยไว้ครับดูรถไถก่อน <laughs> ดูดูท่ออ๋อดูครับ อ๋อ แม่มีเดินนู้นนะบอกโอ้โหท่อวน ท่อวนด้วย ฝั่งนู้นน่าจะลงนิดหน่อยครับผม
ได้ครับ
อ่า
ได้เนี่ย
ฮะ
ได้
ไหน
ได้คนมาได้
ไม่รู้อ่ะ อีกกี่วันเสร็จเนี่ย อืม นะ มา ท่อวนซะด้วย อ๋อไม่ธรรมดาไม่คันนี้ โบด้วยอ่า อ่า ไม่ธรรมดาคันนี้ ท่อวนด้วยครับโบอีกต่างหากไม่ ว่าทำไมเสียงมันจี๊ดจ๊าดเหลือเกิน โอ้โห ถ้ารถไถสองเพลาเนี่ยแบบหืม จี๊ดจ๊าดเลยครับ โอ้โห โอ้โห ยกล้อเมื่อกี้ยกล้อหน่อยนึง มันกับรถไถครับตอนนี้ โอ้โห ที่นี่รถไถไม่แรงอยู่ยากครับผม รถไถไม่แรงอยู่ยากบอกได้เลย อืม โอ้โห ดูจากดินครับผมรถไถไม่แรงอยู่ยาก อืม ไง โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ไหลไหลครับ โอ้ยไหล ลืมเบรก อืม อ่า รอรอครับผม โอ้โห ข้างหัวเราเลย <laughs>